ต้องยอมรับให้ได้ว่าการเทรดการลงทุนน่ะมันมีได้มันมีเสียมันมีแพ้มันมีชนะ เราไม่สามารถที่จะเทรดชนะทุกไม้ 100% win rate ไม่มี จุดเปลี่ยนที่ทำให้เราแบบไม่พอร์ตแตกอีกแล้ว ก็คือสิ่งที่มันจะมาแชร์ในวันนี้ละกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน มาพร้อมสายฝนนะคะ มาแล้วค่ะทุกคนกับรายการใครเทรดทองมากองกันตรงนี้ วันนี้มาคนเดียวนะคะ ช่วงนี้เนี่ยเราอาจจะห่างหายจากอาจารย์เต้ยไปสักพักเลยนะคะ อาจารย์เต้ยไปพักอยู่นะคะทุกคน โอเคไหมวันนี้มาคนเดียวนะคะ แต่ก็เนื้อหาแน่นๆเข้มๆให้ทุกคนเช่นเคย topic ของเราในวันนี้กันดีกว่าทุกคน เลิกพอร์ตแตกตลอดชีวิตทำแบบนี้ค่ะ ก็เป็น trick ที่ฟิล์มเองก็ตกผลึกมาจากตัวเองเช่นเดียวกันอย่างที่ฟิล์มเคยเล่านะว่า ตอนที่ฟิล์มเริ่มเทรดใหม่ๆอ่ะก็แตกจนไม่รู้จะแตกยังไงแล้วแบบเลิกนับมันไปแล้วอ่ะนะคะ แต่จุดเปลี่ยนที่ทำให้เราแบบไม่พอร์ตแตกอีกแล้ว ก็คือสิ่งที่มันจะมาแชร์ในวันนี้ละกัน อยากถามทุกคนหน่อยว่าที่เราพอร์ตแตกแต่ละครั้งอ่ะมันเป็นเพราะอะไรเหรอคะ เพราะว่าเราจะแก้มันได้อ่ะเราต้องรู้ก่อนว่าสาเหตุเกิดจากอะไร ถ้าเราจะไม่พอร์ตแตกแล้วอ่ะเราต้องรู้ก่อนว่าที่มันแตกมันแตกเพราะอะไร ไม่มีความรู้ อารมณ์อยากเอาคืนอ่ะไอ้คำว่าอยากเอาคืนนี่มันยังไงเหรอคะ พอเรามีอารมณ์อยากเอาคืนแล้วมันยังไงเหรอคะ เราทำอะไรลงไป action นั้นเราทำอะไรลงไปอ่ะพิมพ์มาหน่อยไม่ MM ไม่มีระบบจุดไม่สวยโดน SL บ่อยแต่ยังไม่หยุดนี่ เล่ามาเป็นฉากๆพี่จูเน่บอกว่าไม่เคยเลยค่ะรู้จัก Bravo ที่แรกได้ชุดความรู้ดี ชื่นใจมากชอบมากนะคะเวลาที่แบบว่า มีคอมเมนต์แบบนี้หรือว่าถามไปแล้วแบบเคยพอแตกไหมไม่เคยค่ะชอบมากดีแล้วนะคะไม่ต้องมามีประสบการณ์ <laughs> โอเคไหม ไม่ต้องมีประสบการณ์พอแตกก็ได้โอเคไหมนะคะ มีอีกไหมคะมีอีกไหมคะมีอะไรอีกนอกเหนือจากนี้จริงๆเนี่ยแค่พิมพ์ถามคำถามเนี่ยแล้วเขียนออกมาทุกคนก็น่าจะพอได้คำตอบแล้วว่าทำยังไงมันถึงไม่แตก ก็ทำตรงข้ามกับที่เราทำนี่แหละ over lot อันนี้อยู่ในข้อเดียวกันแล้วกัน over lot จะเต็ม ตามเทคนิคแต่ไม่ MM โอ้ ตามเทคนิคแต่ไม่ MM น่าสนใจนะ เอาเป็นว่าไปอยู่ในข้อเดียวกันกับ MM แล้วกันโอเคไหมไม่ MM นะคะ ไม่มี SL ไม่มี SL เอาเป็นว่ามาอยู่ข้อนี้แล้วกันไม่ SL อ่ะ มีอีกไหมคะมีอีกไหมคะ คิดไปเองว่ามันต้องไปตามที่คิดไม่ทำตามแผนมาใส่ข้อไหนดี มาใส่ข้อนี้แล้วกันไม่ทำตามแผน อ่ะ ก็คือไม่มีระบบอะคิดไปเองอะ มาอยู่ข้อนี้นะคะ ปล่อยลากไม่ตั้ง SL โอเค มาอยู่ข้อนี้ ไม้ใหญ่ใส่ยับซอยไม้อ่ะเนี่ยมาอยู่ในนี้หมดเลยนะ โอเคไหมเทรดมั่วหาจุดเข้าออกไม่เป็น นี่ก็มาอยู่ในนี้นะ ไม่มีระบบนะ มั่วคิดไปเอง โอเค หูดับกดเทรดแบบไม่สนวิชา อาจจะมาอยู่ในนี้นะ อารมณ์นะ โอเคไหม กลัวตกรถ โอเค กลัวตกรถ กลัวตกรถนี่ได้ทั้งสองข้อคือไม่ตามระบบด้วย แล้วก็อาจจะมีอารมณ์เข้ามาด้วยทำให้เราแบบกลัวตกรถแล้วกดเทรดนอกเหนือจากแผน โอเค ประมาณนี้แล้วกัน พิมว่าไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แหละ โอเคไหมคะ พิมว่ามันไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้ว มันก็วนวนวนเวียนอยู่แค่นี้แหละ นะ แล้วถ้าเกิดว่าเรา grouping ออกมาดีๆอ่ะ มันก็ไม่พ้นวงกลม3วง จริงไม่จริง มันก็ไม่พ้นวงกลม3วงมีอะไรบ้าง skill mindset แล้วก็ MM ขออภัยลายมือยุกยิกยุกยิกหน่อยนะคะ ใช่ไหม มันก็ไม่พ้นนี้เลย ทุกๆอย่างที่ทุกคนบอกมาที่ทำแล้วพอร์ตแตก มันก็ไม่พ้นวงกลม3วงนี้ อยู่ที่ว่าเราอะ ไปหนักวงกลมวงไหน บางคน skill ดีแล้ว แต่ไม่ MM skill แม่นมากจุดเนี้ย โอ้โห ตรงตาม checklist เลย แต่เผลอไปใส่ล็อตใหญ่หน่อย หรือไม้นั้นแบบ overtrade เข้าไป over lot เข้าไป มั่นใจไง มั่นใจจัด นี่แหละ จุดนี้แหละ ฉัน backtest มาเป็นร้อยร้อยไม้ จุดนี้ยังไงก็ win bias นี่มี mindset เข้ามาด้วยนิดนึงนะ bias แล้วพลาดครั้งเดียว วืบเลย พอร์ตวืบ โอเคไหมคะ ชนะมา10รอบมาแพ้ไม้นี้แหละ มาแพ้ไอ้ไม้ที่โคตรมั่นใจนี่แหละ bias ไปหน่อย แล้วไม่ MM ด้วย พอร์ตมันก็ฮวบได้เช่นเดียวกัน เห็นไหมคะ ภัยความมั่นนะคะ ก็เข้านะคะ ภัยความมั่นเข้าแทรก นี่แหละ พี่จะบอกทุกคนว่ามันไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้ว มันมีแค่วงกลม3วงนี้นะคะ ทีนี้สิ่งที่พิมพ์ทำนะ ที่จะต้องยึดเป็นกฎหลักกับตัวเองเลย ทำตามนี้ พอร์ตไม่แตกอีกแน่นอน อันที่1คือ เทรดในจุดที่ใช่เท่านั้น แล้วจุดที่ใช่คืออะไรอ่ะ จุดที่ใช่คือ ตรงตามเทคนิค มีเทคนิครองรับ โอเคไหมคะ มีเทคนิครองรับ ไม่คิดไปเอง ไม่มั่ว ไม่คิดไปเอง เฮ้ย ตรงนี้น่าจะขึ้นนะ เฮ้ย ตรงนี้ น่าจะขึ้น ใช้ความน่าจะเป็นเข้ามา เฮ้ย ตรงนี้น่าจะขึ้นว่ะ กดเลย ไม่มี checklist เอาอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้อง โอเคไหมคะ คือถ้าเรามีตามมีเทคนิค มี checklist ของเราอะสิ่งที่เราจะทำก่อนจะกดเทรดคือเราต้องเช็คก่อน ข้อ 1 มีไหม ข้อ 2 มีไหม ข้อ 3 มีไหม ติ๊กติ๊กติ๊ก ถ้ามีกดแบบไม่ใช้อารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้อง อันนี้คือเทรดตามเทคนิค เทรดตามระบบ โอเคไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่า checklist ข้อ 1 ไม่สวยเท่าไหร่ checklist ข้อ 2 มี แต่ขาด checklist ข้อ 3 นิดนึงอะ แต่ฉันคิดว่ามันน่าจะขึ้นนะ กด อันนี้คือนอกระบบแล้วนะ ทันไหม มันไม่เป๊ะตามเทคนิคที่เราฝึกมา มันอาจจะผิดเพี้ยนบิดเบี้ยวนิดๆหน่อยๆ หรือบางทีก็เบี้ยวไปเยอะเลยอะ แต่เราก็เอาอะ อันนี้คือแสดงว่าเราเทรดไม่ตรงตามระบบ แก้โดยเทรดตามเทคนิคจุดที่ครบ checklist และเทคนิคนั้นน่ะต้องผ่านการฝึกฝนด้วยนะ โอเคไหม เทคนิคที่เราใช้อ่ะต้องผ่านการฝึกฝน เพราะมันจะมีแบบนี้ว่า เนี่ยมาเรียนเทรดทอง โค้ชบอกว่าเทคนิคเนี้ยเป๊ะมาก win rate 80% เชื่อได้เลย เทคนิคนี้ win rate ดี เชื่อไง มีความเชื่อเข้าแล้ว เชื่อมั่นใจมาก แต่เรายังไม่ได้ฝึกฝนเลยนะ เราแค่เรียนเฉยๆ โอเคไหม แล้วเราก็ฝังกับตัวเองว่าเทคนิคนี้ win rate 80 80 80 80 เชื่อสุดใจ เอาไปเทรดเป็นไงคะ เอ้าทำไมแพ้ เอ้าแพ้อีกแล้ว แพ้อีกแล้ว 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 ทั้งที่เราคิดว่าเราเทรดตามเทคนิคแล้วนะ นั่นแหละ ลองไปย้อนดูว่ามันตรงตามเทคนิคจริงไหม เทคนิคเขาหรือเทคนิคเรา เราไปเรียนมาแหละ แต่เราต้องเอามาฝึก จนมันเข้ามือเราก่อน จนมันตรงจริตเรา จนมันเป็นจังหวะของเราเองในการเทรดต้องผ่านการฝึกฝนด้วยมือเราเองด้วยนะ โอเคไหม ถึงจะโอเคนะคะ แล้วไอตอนที่ฝึกมาดูด้วยว่า win rate มันเป็นยังไงนะคะ ต้องเป็นเทคนิคที่ win rate ดี โอเคไหม ถ้า win rate ไม่ดีก็ต้อง RR ดี เพราะบางที win rate อาจจะแบบ 40 50 แต่ RR 2 RR 3 อย่างเงี้ยพอร์ตก็โตได้นะ โอเคไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีตัวแปร 2 ตัว win rate ดีหรือ RR ดี หรือทั้ง win rate ดีทั้ง RR ดีนี่แจ่มแจ่มเลย ข้อ 2 ค่ะ MM อันนี้สำคัญมาก ซึ่งการ MM เนี่ย โอ้ยถ้าจะให้เล่าเนาะ มันแบบว่าเป็นอีกหนึ่งจักรวาลเลยในการ MM มันค่อนข้างที่จะละเอียดมากๆนะคะ ค่อนข้างจะละเอียดมากๆ แต่ให้จำ key นี้ไว้แล้วกันว่า ให้รู้และรับความเสี่ยงอะรู้และรับความเสี่ยง ก่อนกดเทรดเสมอ อันนี้คือข้อ 2 เพราะอะไร เพราะบางทีอะ เนี่ยที่พิมพ์มาเนี่ยเนาะ over lot บ้างละ ซอยไม้บ้างละ ใส่ยับบ้างละ ไม้ใหญ่บ้างละ เพราะบางทีเรายังไม่รู้เลยว่าไอ้ที่เรากดไปอ่ะ เราซอยไปอ่ะ ซอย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 ไปเรื่อยๆ หรือกดไปก่อน SL ไม่ต้องใส่อะไรอย่างเงี้ย กดไปก่อน ใส่หลอดไปก่อน ยังไม่ได้ใส่ SL เรายังไม่รู้เลยว่าจุดที่เรากดเข้าไปอ่ะ ความเสี่ยงมันเท่าไหร่ ถ้าแพ้แผนเนี้ยความเสี่ยงเท่าไหร่ สมมุติมันลงมาชน SL หมดเลยทุกไม้ที่เรากดซอยเข้าไปนั่นน่ะ มันกี่เหรียญหรอ มันคือกี่เปอร์เซ็นต์ของพอร์ตเราหรอ ความเสี่ยงมันเท่าไหร่หรอ รู้ก่อน โอเคปะ มันไม่ผิดนะ ถ้าเกิดว่าเราจะซอยไม้ หรือเราจะแบบว่า over lot อะ สมมุติว่าจุดนี้แบบเป็นจุดที่สวยมาก เราจะ buy ใช่ไหมสมมติตรงนี้เราจะ buy เนาะ แล้วเราวาง SL สมมติตรงนี้เป็น demand อะเราวาง SL ใต้ demand อย่างเงี้ยเนาะ เรารู้ไหมว่าไม้ที่เรากดไป สมมุติเรากดไปหลอตใหญ่ over lot เลย ปกติเราเทรด 5% แต่ไม้เนี้ยเราจะ over lot โดยที่เรารู้นะว่าเรา over lot เราจะใส่เลย 10% แล้วถ้าเสียนะ เสีย 10% รับได้ด้วย <laughs> รับได้ด้วย ถ้ารู้และรับความเสี่ยงแต่แรก over lot ไม่ผิดนะคะ แต่สิ่งที่คนส่วนใหญ่ทำคือใส่ไปก่อน เทรดไปก่อน ไม่ได้คำนวณหลอตด้วย ไม่รู้อะว่ากดไปเมื่อกี้คือกี่เปอร์เซ็นต์ กดไปบางทีมันรู้ตัวอีกทีนึง เอ้า นี่ 10% เลยนี่หว่า หรือซอยไม้ไปไม้แรก 5% มันยังไม่ขึ้น มันลงมาอีก อุ้ยราคาดี ราคาดี ราคาดี กดไปอีก 5 อุ้ยราคาดี ราคาดี ลงมาอีก กดไปอีก 5 เท่าไหร่แล้ว ไม่ทันได้คิดไง เก็ตไหมคะ พอเรากด กด กดไป มันรู้ตัวอีกที เอ้า over lot มันรู้ทีหลังอะนึกออกไหม ไม่ เราไม่ได้รู้ก่อน เรามารู้ทีหลังว่ามัน over ไปแล้ว ทีนี้พอรู้แล้วไงต่ออะ SL ยังจะวางที่เดิมไหมคะ <laughs> SL ยังจะวางที่เดิมไหม คือถ้ามันลงมาชน SL นี่ 15% แล้วอะสมมติกด 5% ไป 3 ไม้ มันรู้ตัวทีหลัง เฮ้ย ถ้าชน SL นี่ 15% เลยนี่หว่า คิดแล้ว เริ่มมาคิดทีหลัง โอ้เยอะเลยนะ 15% เพราะงั้นเอา SL ออกดีกว่า เฮ้ย มันมี demand ด้านล่างอยู่อีก เดี๋ยวไปวาง SL ด้านล่างดีกว่า โซนนี้น่าจะเอาอยู่ โซนนี้น่าจะเอาอยู่ เดี๋ยวมันลงมาคำนวณแล้ว โอเค พอร์ตยังอยู่ พอร์ตยังรับได้ เดี๋ยวมันมาตรงนี้ โอ้ มันเด้งขึ้น มันเด้งขึ้นเลย บวก บวก ปิดเก็บ อันนี้ความคิด มาคิดทีหลัง หลังจากที่ over lot ไปแล้ว แล้วไม่ยอมและไม่ยอมวาง SL ตรงนี้ ไม่อยากเสียมัน 15% ไง เขาเรียกว่าอะไรนะ เสียน้อย เสียยากใช่ไหม เสียมากเสียง่าย ใครทำแบบนี้อยู่นะ เลิกเลิกซะ โอเคไหม ให้เรารู้ความเสี่ยงที่เราจะเทรดก่อน รู้แล้วไงต่อ รู้แล้วต้องรับให้ได้ด้วยค่ะ โอเคปะรู้และรับให้ได้ ต้องยอมรับให้ได้ว่าการเทรดการลงทุนน่ะ มันมีได้ มันมีเสีย มันมีแพ้ มันมีชนะ เราไม่สามารถที่จะเทรดชนะทุกไม้ 100% win rate ไม่มี โอเคไหม รับให้ได้ บางคนบอกว่าอุ้ยรับไม่ได้ถ้าจะโดน SL อ่ะ รับไม่ได้ถ้าจะเสียเงินต่อให้มัน 5%ก็ตาม รับไม่ได้ ถ้ารับไม่ได้ คุณอาจจะไม่เหมาะกับการเทรด โอเคไหมคะ ก่อนที่จะกด ก่อนที่จะเข้ามาในการเทรดอ่ะ ต้องรับให้ได้ก่อนว่ามีขาดทุน มีได้มีเสีย ถ้ารับไม่ได้อาจจะไม่เหมาะค่ะ การ loss การ SL มันเป็นปกติของตลาดนี้ โอเคไหมคะเพราะฉะนั้น MM นะคะ รู้และรับความเสี่ยงก่อนกดเทรดทุกครั้ง อันนี้สำคัญมากนะคะบางคนยังไม่รู้เลยว่าที่กดไปเนี่ยเสี่ยงเท่าไหร่ อันนี้ก็ไม่ได้ค่ะ โอเคไหม ใครคำนวณหลอตไม่เป็น ไปดูคลิปที่พิมสอนคำนวณหลอตเนาะ โอเคไหมคะ เอาง่ายที่สุดคือ คุณจะต้องรู้ว่าไม้นั้นน่ะ จะใช้ความเสี่ยงกี่เปอร์เซ็นต์ สมมุติพอร์ต1,000เหรียญใช่ไหม จะเทรดไม้ละกี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่าเทรดไม้ละ 5%ไม้นั้นถ้าชน SL ต้อง50เหรียญ โอ้ย50เหรียญ โอเคไหม ถ้าเทรด 2.5% ไม้นั้นถ้าชน SL ก็25เหรียญ อย่างเงี้ยค่ะ หรือใครรับความเสี่ยงได้แค่เปอร์เซ็นต์เดียว ไม้นั้นถ้าชน SL ก็ต้อง10เหรียญ ห้ามเกินนี้ แล้วต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะในทุกๆไม้ เห็นไหมคะ ทุกไม้กดเทรดเท่ากันหมด โอเคไหม ทีนี้การคำนวณหลอตก็อ่ะให้สูตรไปแล้วกันแล้ว ลองไปเรียนเพิ่มเติมเอานะคะ balance คูณเปอร์เซ็นต์ risk หารระยะ SL เป็นจำนวน pip แล้วก็คูณด้วย pip value อันนี้คือสูตรในการคำนวณหลอตบางคนยังคำนวณหลอตไม่เป็นเลยอ่ะกดไปก่อนแล้วไม่รู้ไงว่ามันคือเสี่ยงกี่เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะคะ เราต้องรู้ด้วยนะคะว่าหลอตที่เรากดไปอ่ะถ้า loss กี่เปอร์เซ็นต์ ข้อ 3 ค่ะ อันนี้สำคัญมากนะ เลี่ยง big loss ให้ได้ค่ะ เราอาจจะยังทำ big win ไม่ได้ไม่เป็นไรนะ แต่อย่างน้อยเลี่ยง big loss ให้ได้ เลี่ยง big loss ให้ได้ โอเคไหมไอตัวอย่างเมื่อกี้ที่พิมพ์ยกให้อะแต่ว่าอุ้ยตรงนี้กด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 ไปแล้วมันรู้ทีหลังว่ามัน over lot ไปแล้ว แล้วเลื่อน SL หนี พอลงมาอีกโซนนึงอัดหลอดเข้าไปเพิ่มเพื่อหวังว่ามันจะนู่นนั่นนี่อันเนี้ยคือเรากำลังทำพฤติกรรมที่มีความเสี่ยงที่เราจะ big loss โอเคไหมคะ เลี่ยง big loss ให้ได้ค่ะทำยังไงได้บ้าง สิ่งที่พิมพ์ทำคือพิมพ์จะต้องทำอย่างนี้ กำหนดดอดาวให้ตัวเองค่ะ ดอดาว มีใครไม่รู้จักคำว่าดอดาวบ้าง กำหนดดอดาวให้ตัวเองว่ากี่เปอร์เซ็นต์เราจะหยุดเทรด ถ้าถึงดอดาวหยุดเทรด ถ้าถึงเปอร์เซ็นต์ดอดาวแล้วให้หยุดเทรดก่อน สงบสติอารมณ์ก่อน เพราะบางทีเนี่ย เห็นไหม ถ้าเราไม่กำหนดดอดาว สิ่งนี้มันจะมาค่ะ อยากเอาคืนไง นี่ไง ไม่หยุดเทรดต่อ นี่ไง โดน SL บ่อย ไม่หยุดเทรดต่อ นี่แหละ เพราะว่าเราไม่ได้กำหนดดอดาวให้กับตัวเอง บางทีอะ skill เราได้แล้ว ทุกจุดเลยนะที่เราเข้าอะตรงตามเทคนิคหมดเลย ไม้ที่1ก็ตรงตามเทคนิคแต่ SL ไม้ที่2ก็ตรงตามเทคนิคแต่ SL ไม้ที่3ก็ตรงตามเทคนิคแต่ SL SL 3ไม้ติดเกิดอะไรขึ้นคะ เนี่ย อารมณ์ก็มาแล้ว อยากเอาคืนก็มาแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องมาหยุดตรงนี้ให้ได้ ต้องกำหนดดอดาวให้ได้ ส่วนตัวของฟิล์มนะคะ ฟิล์มจะกำหนดไว้ที่ 10% ต่อวัน 10% ต่อวัน ถ้าวันนั้นดอดาวแตะ 10% แล้ว หยุดก่อน พักก่อน หายใจก่อน โอเคปะเพราะถ้าเราไม่หยุด ถ้าเราไม่กำหนดอ่ะ เราจะไม่หยุดไง เราจะไปต่อแบบ เฮ้ย แพ้ 10% ว่ะ แผนต่อไปอยู่ตรงไหน มาเลย เราจะไปต่อ เราอยากจะเอาคืน 10% ที่มัน loss ไปอ่ะ ไม่ได้เว้ย วันนี้ต้องกลับปิดบวกให้ได้ หรืออย่างน้อยต้องเท่าทุนเว้ย เราจะมี mindset แบบนี้ไง แล้วพออารมณ์เราไม่ได้อ่ะ เราก็จะลงไปบี้แล้ว ไม้แรกๆอาจจะตรงตามเทคนิคอยู่ แต่ไม้ถัดไปนี่อาจจะไม่ใช่แล้ว โอเคไหมคะ แล้วมันก็จะยิ่งเละไง พอมันเละปุ๊บ มันก็รวนทั้งระบบเลย เก็ตไหม เพราะฉะนั้นเราต้องหยุดให้เป็น ถ้าแตะดอดาวปุ๊บ หยุดก่อน อย่าเพิ่งรีบหาแผนถัดไป อย่าเพิ่งรีบหาแผนถัดไป มาเช็คก่อนว่าเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่พิมจะเช็คคือจะเช็ค2อย่างคือ อันที่1เช็คตลาดก่อน เกิดอะไรขึ้นอะถ้าเกิดว่าเราเทรดตามเทคนิคทุกอย่างเลย ตลาดมันแปลกๆป่ะวะ มีข่าวนอกตารางป่ะวะ เช็คก่อน โอเคปะ เพราะบางทีอ่ะเราก็ตรงตามเทคนิคนั่นแหละ แต่ตลาดมันวันนั้นมันไม่ได้ ตลาดวันนั้นมันไม่เหมาะกับเทคนิคของเราอย่างเช่น ปกติเราเทรดตามเทรนด์แต่วันนั้นมันเป็นจุดที่มันจะกลับตัวอย่างเงี้ย demand 1ก็แพ้ demand 2ก็แพ้ demand 3ก็แพ้ เพราะมันเป็นจุดที่มันจะกลับตัว เราอาจจะแพ้ติดกันได้ค่ะ เพราะตลาดมันเปลี่ยน ทันปะเช็คก่อนว่าตลาดเป็นยังไง มีข่าวนอกตารางไหม ตลาดจะกลับตัวไหม ตลาดไม่เหมาะกับเทคนิคเราหรือเปล่า ถ้า เป็นแบบนั้นหยุดเลย วันนั้นพักไปก่อน รอให้ตลาดกลับมาเข้ามือเราใหม่ก่อน รอให้ตลาดมันเหมาะกับเทคนิคที่เราใช้ก่อน ค่อยกลับมาเทรด หรือบางทีแบบหูมันแบบดิ่ง หรือมันพุ่งแบบเยอะๆเยอะๆอย่างเงี้ย ไม่มีจุดให้เราเข้าเทรดที่สวยๆเลยอย่างเงี้ย มีแต่แบบ FOMO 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 ไปเรื่อยๆ จะสวนก็โดน จะ buy ก็โดนอะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหมคะ ตลาดไม่เหมาะ หยุด เห็นไหม กับอีกอันนึงที่จะต้องเช็คคือ อารมณ์ เช็คอารมณ์ตัวเองก่อนว่าเป็นยังไง เพราะบางทีเราก็หลอกตัวเองนะทุกคน ใครเคยเป็นบ้างหลอกตัวเองว่า เฮ้ย ฉันยังโอเค สมมุติโดน SL ไป3ไม้ 4ไม้ติดแล้ว ยังหลอกตัวเองอยู่ว่าตัวเองโอเค ทั้งที่ถ้าเรานิ่ง แล้วเรา เข้าไปจับตัวเองจริงๆอ่ะ กูไม่โอเค <laughs> ต้องนิ่งก่อนไง เพราะบางทีเราแบบ เราแค่ผิวเผินอะ นึกออกไหม เฮ้ย SL ว่ะ ไม้ที่1 ไม้ที่2 ไม้ที่3 ไม้ที่4 เราจับตัวเองแค่ผิวเผิน แล้วเราจับ เฮ้ย โอเคว่ะ ไปต่อ แต่ถ้าเรา deep down ลงไปแล้วจริงๆอ่ะ กูเริ่มไม่โอเคแล้ว และอารมณ์เรามันไม่ได้แล้ว อารมณ์เราไม่เหมือนไม้แรกที่เราเทรดแหละ อารมณ์ไม้แรกเลย สนุกสนาน ใช่ป่ะ มีความหวังหรืออะไรนู่นนี่ เป็นอารมณ์ที่แบบ vibration ดีๆอ่ะ แต่ตอนนี้คือไม่ได้แล้ว ก็หยุดเหมือนกัน เห็นไหมคะ หยุด โอเค กำหนดดอดาวให้ตัวเองค่ะ อันนี้คือข้อที่3พอแตะดอดาวให้เช็ค อารมณ์ แล้วก็เช็คตลาด ถ้ามันไม่ได้ทั้งสองอย่าง ก็คือหยุดไม้ที่3จะไม่เกิดขึ้น ทันปะ ไม้ที่3จะไม่เกิดขึ้น วงจร Big Loss โอเคนะ ถ้าตัดวงจร Big Loss ได้นะ ยังไงพอร์ตก็ไม่แตกเอาจริง โอเค พรุ่งนี้ค่อยมาเทรดใหม่ อารมณ์ดีๆ ตลาดเข้ามือค่อยกลับมาเทรดใหม่ นะคะ ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเราเช็คแล้ว เฮ้ย อารมณ์เราโอเคจริงๆ ตลาดจุดถัดไป ไม้ที่3ที่เราจะกดเนี่ย ต้องเป็นแผนเกรด A เท่านั้นด้วยอ่ะฟิล์มจะมีแบบนี้ว่าฟิล์มจะเรียงลำดับเทคนิคเทรดของตัวเองได้ว่าเฮ้ยเทคนิคนี้ win rate ดีสุดเทคนิคนี้รองลงมาเทคนิคนี้ win rate ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถ้าดอดาวถึง 10% แล้วอย่างเงี้ยค่ะไม้ถัดไปถ้าจะกดนะต้องเป็นแผนเกรด A เท่านั้นแบบสวยแบบสวยสุดๆเท่านั้นอะถึงจะกดโอเคไหมถ้าไม่สวยสุดๆก็พักเหมือนกันก็ทับมือเหมือนกันทันไหมอ่ะเพราะฉะนั้นพิมพ์มาหน่อยข้อ3เลี่ยง big loss ค่ะพิมพ์มาเลี่ยง big loss โอเคเนี่ยนะถ้าทำได้แค่3ข้อเนี้ยเลิกพอร์ตแตกตลอดชีวิตแล้วค่ะรับรองเลยเป็นไงคะชอบไหม3ข้อที่พิมพ์ให้นะคะแค่นี้เองขอให้ทำให้ได้3ข้อเนี้ย1เทรดในจุดที่ใช่เท่านั้นไม่สวยไม่เอาไม่หล่อไม่เอาโอเคปะมันวิ่งไปแล้วนิดนึงก็ไม่เอาต้องเอาจุดที่ตรงตามเทคนิคเท่านั้น2 MM รู้และรับความเสี่ยงให้ได้ก่อนกดเทรดเสมอ3เลี่ยง Big Loss กำหนดดอดาวให้ตัวเองถ้าถึงปุ๊บต้องเช็คแล้วตลาดยังโอเคอยู่ไหมอารมณ์เรายังโอเคอยู่ไหมถ้าเราจะไปต่อเห็นไหมคะทำตามนี้วันนี้ก็ฝากทุกคนไว้ประมาณนี้แล้วกันนะคะถ้าเกิดว่าอยากที่จะเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมสามารถที่จะคอมเมนต์มาได้เลยนะคะหรือทักหาน้องแอดมินก็ได้เอ้ยอยากเรียนเรื่องเนี้ยฝากบอกโค้ชหน่อยอะไร <laughs> ก็ได้นะคะทางไหนก็ได้ที่เราสามารถสื่อสารกันได้นะคะก็เดี๋ยวจะจัดเนื้อหามาให้ละกันนะคะโอเควันนี้ประมาณนี้แหละทุกคนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะวันศุกร์เนาะวันศุกร์ที่เพจของฟิล์มนะคะมุมมองทองคำนะคะวันนี้ลาทุกคนไปก่อนแล้วขอบคุณที่ติดตามนะคะแล้วก็อย่าลืมเอาสิ่งที่ฟิล์มแบ่งปันในวันนี้ไปปรับใช้ด้วยนะคะแล้วคุณจะเลิกพอร์ตแตกตลอดชีวิตแน่นอนค่ะวันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
โลกหมุนเร็วขึ้นทุกวัน โอกาสในการสร้างรายได้มีอยู่รอบตัว คำถามคือคุณพร้อมที่จะคว้ามันหรือยัง Bravo Trade Academy เราเชื่อว่าใครก็เป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร หรือเริ่มต้นจากจุดไหน สิ่งสำคัญคือคุณกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือเปล่า เป้าหมายของเราในปี 2025 คือสร้างเทรดเดอร์ 3,000 คนที่มีรายได้ 3,000 เหรียญต่อเดือน เพื่อให้คุณมีอิสรภาพทางด้านการเงิน เพื่อให้คุณมีชีวิตในแบบที่คุณเลือกได้ เพื่อให้คุณมีเวลาทำในสิ่งที่คุณอยากทำ โอกาสนี้เป็นไปได้ คำถามเดียวคือ คุณรอที่จะให้โอกาสผ่านไป หรือคุณจะก้าวเข้ามาลงมือทำ มาร่วมสร้างอนาคตของคุณไปด้วยกัน ในโปรเจกต์ 3,000 คน 3,000 เหรียญกับ Bravo Trade Academy